ปั๊มขนาด ห้าจุดห้า แรงท่อออก สาม นิ้วนะครับ หย่อนอยู่ที่ ห้า ท่อนนะครับ ยี่สิบ เมตร ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ บ่ายสองห้าสิบนาทีจะบ่ายสาม ตอนนี้แดดก็มัวๆนะครับ แต่ปั๊มก็ยังออกเต็มที่นะครับ ทำงานได้เต็มที่ ถือว่า ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงเต็ม ใกล้เคียงเต็มประสิทธิภาพของปั๊มนะครับ ตอนนี้ ปั๊มรันอยู่ที่ สี่สิบแปด เฮิรตซ์นะครับ ก็บ่ายสามละ จะบ่ายสามละ ปกติก็จะตั้งไว้ที่ ห้าสิบห้า เฮิรตซ์นะครับ ไฟตอนนี้มาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ปั๊มเอาไปทำงานอยู่ที่ สามร้อยสิบสอง โวลต์นะครับ กินกระแสอยู่ที่ สิบสอง แอมป์นะครับ ก็จะสามโมงเย็นละ แดดก็อ่อนลงมานะครับ ก็เป็น อินเวอร์เตอร์ของ ไอ เอ็น วี ที นะครับ ก็จะ มีราง terminal นะครับ แล้วก็มีคณะหลังเต่าที่ใช้ในการสับไฟนะครับ ว่าเวลาเราใช้ไดปั่นไฟมาปั่นร่วมในเวลากลางคืนนะครับ เราจะมีเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ แล้วก็ surge กันฟ้าลงกาวนะครับ ฝังท่อเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ โครงสร้างวันนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็เสาปูนนะครับ แผงโซลาร์เซลล์วันนี้เราใช้ สิบหก แผงเช่นเคยนะครับ พิกัดวันนี้เราก็อยู่ที่ตำบลบางระจันนะครับ อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ อยู่แถว โรงพยาบาลค่ายบางระจันนะครับ ใกล้ๆค่ายวีรชน ครับบางระจัน ครับ ตอนนี้ก็เป็นของลูกค้าไร่อ้อยนะครับ ก็ใช้โครงการส่งเสริมระบบชลประทานของโรงงานน้ำตาลนะครับ ผ่อนผ่อนได้นะครับของโรงงานเขาให้ผ่อน ห้าปีสามปีแล้วแต่เราตัด จะจัดชุดใหญ่ชุดเล็กนะครับถ้าพื้นที่ที่เกินสิบไร่ขึ้นไปก็ชุดใหญ่ก็ ห้าจุดห้า แรง เจ็ดจุดห้า แรงก็สามารถผ่อนได้ห้าปี อ่าถ้าเป็นชุดเล็กแปดแผง ออกสามนิ้วสี่แรงก็ผ่อนได้สามปีนะครับ สนใจก็ เกษตรกรชาวไร่อ้อยโรงงานน้ำตาลสิงห์บุรีก็ ติดต่อสอบถามเขตส่งเสริมที่เขา ส่งเสริมชาวไร่อยู่นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ปรึกษาก่อนได้นะครับ แดดฟรีน้ำฟรีครับศูนย์ แปด สี่ สาม แปด ห้า แปด สาม หก ห้าขอบคุณครับ